สวัสดีครับ ผม Bill Together นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงแหล่งช้อปปิ้งที่สำคัญในเมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นแหล่งช้อปปิ้งที่ผมอยากจะแนะนำทุกๆคนให้ไปเที่ยวกันนะครับ เป็นแหล่งช้อปปิ้งที่มีของทุกๆอย่างรวมอยู่ที่นี่ทั้งหมด สาม สถานที่ด้วยกันนะครับ ที่แรกนั้นก็คือถนน Shinsaibashi เป็นถนนกุริโกะป๊อกกี้ชื่อดังที่มีทั้งอาหารการกินแหล่งช้อปปิ้งอยู่ทั้งถนนนั้นนะครับ สอง นั่นก็คือ Premium Outlet นะครับ Premium Outlet ผมจะแนะนำอยู่ สอง สถานที่นะครับ ที่แรกก็คือ Rinku Premium Outlet นะครับ เพียงนั่งรถไฟเพียงหนึ่งสถานีจากสนามบินคันไซนะครับ ใกล้นิดเดียวแวะช้อปปิ้งก่อนกลับเมืองไทยได้เลยนะครับ มีทุกอย่างส่วนลดมากมาย มี tax free ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ on top อีกนู่นนี่นั่น ถูกคุ้มจริงๆนะครับ สถานที่นี้กว้างขวางเดินสบายเดินได้ทั้งวันเพื่อนๆจะเพลินมากเลยนะครับ กับอีกสถานที่หนึ่งก็คือ LaLaport Mitsui Premium Outlet อันนี้เป็น Outlet น้องใหม่ที่เพิ่งเปิดไปช่วงเมษายนที่ผ่านมาเองนะครับ ทั้งสดและก็ซิงนะครับ นักท่องเที่ยวยังไปไม่เยอะส่วนใหญ่จะเป็นคนญี่ปุ่นเที่ยวกันนะครับ ที่นี่ออกนอกเมืองไปนิดนึงนะครับ เดินทางสะดวกนะครับ ที่จังหวัดโคดามะนะครับ ใกล้ๆชานเมืองโอซาก้า เดินทางเล็กน้อยแต่ของเพียบของ rare ลดราคาเยี่ยมมาก ริงกุเป็นแบบไหนที่นี่คล้ายๆกันเหมือนๆกันแต่ของจะสดใหม่กว่านะครับ ตามบิวมาเลยนะครับกับ สาม สถานที่ในการช้อปปิ้งกับตัวตึง Bill Together ถ้าคุณพร้อมบิวพร้อมแพ็คกระเป๋าแล้วไปกันเลยครับ Let's go ไปเริ่มกันเลยครับ สถานที่แรกนะครับ สถานที่ช้อปปิ้งชื่อดังใจกลางเมืองโอซาก้านั่นก็คือ Shinsaibashi ตัดกับคลองดนทงบุรีนะครับ ที่ทุกคนจะรู้จักกันดีคือกูริโกะป๊อกกี้นะครับ เดินทะลุด้านหลังกูริโกะไปนะครับ จะเป็นโซนของถนนคนเดิน Shinsaibashi นะครับทุกคน ในถนนคนเดินตรงนี้บริเวณซ้ายขวาเป็นแหล่งช้อปปิ้งสำหรับคนนักท่องเที่ยวทั่วโลกนะครับที่มาเยี่ยมชมที่โอซาก้า มีร้านอาหาร มีร้านแมคโดนัลล์ร้านรองเท้าเสื้อผ้า ซาร่า ร้านกูยูนิโคลอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เดินได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้นาฬิกาก็มีช็อปแท็กฮอยเออร์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีทอมมี่ไฮฟิงเกอร์ร้านรองเท้ามากมาย Adidas Nike นะครับ ผู้ชายผู้หญิง Tiger Onitsuka บริเวณนี้มีทั้งเส้นนะครับ เพื่อนๆไปเดินดูได้เลยนะ แต่ขอย้ำนะครับที่นี่เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงถึงไม่เกิน สอง ทุ่มนะครับทุกๆคน ถ้าเพื่อนๆมา สาม ทุ่มร้านรวงปิดหมดแล้วนะ อย่างที่ผมไปในวิดีโอคลิปนี้เนี่ยเราไปถึง สอง ทุ่มกว่า ร้านก็เริ่มปิดกันแล้วนะครับ ให้ไปเดินช่วงสายๆบ่ายๆยันเย็นๆนะครับ จะมีของให้ช้อปปิ้งมากมาย ร้านแบรนด์เนมก็มีนะอยู่ในตัวห้างเดินทะลุไปลึกๆนะครับ จะมีกุชชี่อยู่นะครับ แต่อยู่ในตัวห้างนะ เพื่อนๆเดินทะลุไปได้เลย รองเท้ากระเป๋าเสื้อผ้าลดกระหน่ำ summer sale ถนนเส้นนี้นะ ไปตามกันได้เลยนะครับ ไปดูบรรยากาศกันนะครับทุกคน สวยงามแค่ไหนบรรยากาศยามค่ำคืนของถนน Shinsaibashi จะเป็นอย่างไร ไปดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับ แต่แต่อีกนี้นะครับ ในคลิปนี้ผมมีแผนที่มาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เป็นแผนที่แหล่งช้อปปิ้งที่พี่ๆไกด์ทัวร์หรือพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มนะครับเขาได้ทำเอาไว้แล้วนะ เป็นแผนที่ในการช้อปปิ้งจะได้ดูเลยนะครับว่า ย่านดอนทมบุรีตัดกับย่านช้อปปิ้ง Shinsaibashi เริ่มตั้งแต่กูริโกะป๊อกกี้เดินไป ซ้ายขวาในถนนเส้นนี้มีอะไรบ้าง ซ้ายเป็นอะไรเป็นแมคโดนัลล์ขวาเป็นซาร่าต่อไปเป็นอาดิดาสเป็นร้านกู เป็น เอ บี ซี เป็น แอสโมด เป็นดันฮิลเป็น Nike เป็น เอช แอนด์ เอ็ม ไปดูตามแผนที่นี้ได้เลยนะครับ ไปดูได้เลยนะ เดี๋ยวผมปักลิงก์ไว้ให้ให้ไปโหลดกันได้เลยนะครับ ตรงนี้มีทั้งหมดนะครับ นอกจากร้านเสื้อผ้าร้านช้อปปิ้งต่างๆ ยังมีโซนร้านอาหารชื่อดังก็อยู่บริเวณนี้ทั้งหมดนะครับ ถือว่าที่นี่เป็นหนึ่งที่ครบจบในทุกๆเรื่องในโอซาก้านะครับ อันนี้คือที่ที่แรกนะครับ และก็จบกันไปกันนะครับ กับสถานที่แรกที่ผมอยากจะแนะนำนั่นก็คือย่าน Shinsaibashi ไปต่อกับที่ที่สองนะครับ เป็นแหล่งช้อปปิ้งชื่อดัง ติดฮิตลมวนสำหรับกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มาโอซาก้าและพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง นั่นก็คือ Rinku Premium Outlet นะครับเพียงนั่งรถไฟหนึ่งสถานีจากสนามบินคันไซก็ถึงที่นี่แล้ว หรือเพื่อนๆจะไปช้อปปิ้งก่อนไปขึ้นเครื่องกลับเมืองไทยก็ได้นะครับช็อปเพลินสนุกส่วนลดมากมายแบรนด์เนมเป็นกระตักจบครบที่นี่ได้เช่นกันนะครับ มีทุกอย่างที่เพื่อนต้องการทุกแบรนด์ทุกยี่ห้ออยู่ตรงนี้หมด เอช แอนด์ เอ็ม Adidas Nike Ralph Lauren Salvador Ferragamo Bose Coach เพียบเลยครับที่นี่มีทั้งหมดถ้าเพื่อนๆสนใจไปเดินดูเลยนะครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มี on top อีก ยี่สิบห้า มี tax free อีก สิบเอ็ด โอ้โห สุดจริงๆครับ เอาไหลเท่ากันที่นี่เยอะจริงๆ แล้วก็จะมีร้านรวงที่เป็นร้านเกี่ยวกับกอล์ฟเยอะมากนะครับ คนมาช็อปที่นี่เยอะมากคนญี่ปุ่นคนเกาหลีมาช็อปที่นี่เยอะมากนะครับ บรรยากาศดีติดทะเลเลยนะครับ มองเห็นสนามบินคันไซอยู่ฝั่งตรงข้าม สุดจริงๆนะครับ อยากแนะนำนะครับ เป็นอีกที่ไปเดินชมไปทูไปเที่ยวเพลินมากๆนะครับ ไปดูบรรยากาศกันได้เลยนะครับ ไปดูที่คลิปเลยนะครับ ลุยลุยลุย let's go ตะลุยฝนกันครับหน้าเป็นชิงช้านะครับเมื่อครับเราเดินจากทางเชื่อมริงกุ station มานะครับ เดินมาที่ทะลุมาเลยนะ มีห้างตรงนี้นะครับริงกุ Pleasure Town Circle นะครับ เราเดินทะลุมาเลยนะริงกุ Outlet เราก็เดินทะลุมาเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นทางทะลุออกมาครับ รองเท้านี่ก็มีคีนหมื่นสามถูกกว่าประมาณพันหนึ่งนะ เราเดิน survey ก่อนเลย อันนี้ก็เป็นโซน Adidas นะครับ เรามาสนใจรองเท้าคล็อกนะ เดี๋ยวจะซื้อให้ลูกชายนี่คูณออกมาแล้วก็ประมาณห้าหกร้อยนะครับ ญี่ปุ่นนี่เป็นเจ้าแห่งชากระปองจริงๆนะ อันนี้น่ากดจังเลย เอเอเอ mobile suit ตามเหมือนตามตามมองมองกัน ครับ นี่ชิงช้า เอาเลยจริงๆอยู่ข้างหลังนี่ ขอหลบฝนก่อนละไม่ไหวไม่ไหวรองเท้า ดูว่าจะลดราคาแค่ไหนนะ ราคารองเท้าในนี้ก็จะมีตั้งแต่หลัก สามสี่พันเยนไปถึงหลักหมื่นสองหมื่นเยน เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าพัตเตอร์กับป๊าป๊าจะได้คู่ไหนสรุปอาดิดาสไม่ได้นะครับผม จริงๆในนี้ก็มีแบรนด์เนมหลายแบรนด์นะ Dunhill Bosch Tory Burch Calvin Klein Coach Versace Armani Salvatore Ferragamo นี่เวิร์กนี้เลยนะครับแล้วเรามาอยู่ในช็อปไนกี้แล้วนะครับ ไอตัวเล็กเอาไปดูเลยอยากได้อะไรไป อ้าวเดินไปเลยครับ เพื่อนๆครับตอนนี้เราอยู่ในร้าน N New Era นะครับ ผมได้หมวกหนึ่งใบแล้วนะ หมวกรวมเลยนะนี่ลูกทีมใน เอ็น บี เอ็น เอฟ แอล นะครับ Jet Rider Kansas Baltimore Raven แอล เอ นะครับ หาได้ที่ไหนลายนี้ สวยมากๆ ราคาดีมากนี่ข้างหลังนี่ทีมโปรดผมทีมรัก Green Bay Packers รักมากๆ Rodgers ไม่อยู่แล้ว quarterback ไม่อยู่แล้ว นี่เรียบร้อยเรียบร้อยได้แล้ว New Era บายครับ นะครับ สรุปว่าวันนี้เราได้อะไรบ้างพ่อลูกเราได้อะไรบ้างพอเตอร์ได้รองเท้ารองเท้าไนกี้หนึ่งคู่ปะปีได้หมวกมาหนึ่งใบมามีได้เสื้อแชมเปี้ยนริงกุเอาท์เลตนะครับ ใหญ่โตมี สอง โซนนะครับ โซนที่ติดริมทะเลกับโซนที่เป็น main นะครับ เพื่อนๆมาเดินกันได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงแดงๆเนี่ยเขาเขียนว่า Main Side Area กับ Sea Side Area นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Sea Side Area นะ อือหืออ่ะไปเดกโตโคไซมาอ่ะ ค่อยๆยกไปกะทิน้อยเดี๋ยวเที่ยวต้องฝากท้องไว้ที่นี่นะครับ นี่ได้แล้วได้แล้วข้าวแกงกะหรี่ดึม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  จิ๊บเลย เร็วเร็ว อุ้ยน่ากินฟูดฟูด กินได้อร่อยมากๆเลย นี่เป็นข้าวแกงกะหรี่ผมนะ อ๋อ ตอนนี้เราอยู่กันที่ริงกุพรีเมียร์เอาท์เลต กลับมาอีกครั้งนะครับกับการช้อปปิ้ง part สองไปเก็บตกของที่เราขาดไปกันต่อนะครับ จุดแรกจุดเดียวทั้งวันจากสนามบินมา ดูว่า Crocs ที่ญี่ปุ่นจะถูกไม่ถูกมาหนึ่งคู่ละสามสิบสองคู่ลดเจ็ดสิบก็จะมีลายใหม่ๆของผู้หญิงส้นสูงนี่ก็กำลังฮิตเนาะจะมีไอตัวหมวดหมวดตัวนี้เยอะมากเลยเอาละครับ ช่วงคณิตคิดในใจ วันนี้โดบิตะเตอร์กำลังจะมากดตู้กดน้ำที่ประเทศญี่ปุ่น ลีลาเหลือเกินลูกใครเนี่ย เราเดินมาฝั่ง seaside แล้วนะครับ นี่ก็จะเห็นทะเลแบบนี้นะ ที่เห็นสะพานข้ามไปนะครับ ตรงนั้นคือ สนามบินคันไซนะครับ เอ๊ไปครับ คีนลดราคานะครับสามคู่นี้เนี่ยเราตกลงได้คู่นี้นะ ลดสามสิบนี่ก็ไม่ถึง สองพัน ด้วยอ่ะประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย รองเท้าเด็กรองเท้าอะไรมีหมดเลยเนี่ยดูดูดูซื้อครับมาซื้อครับคีนสาขา Rinku Outlet นะครับราคาดีดี หมื่นสี่ discount ไปห้าสิบเหลือ เจ็ดพันหนึ่ง และ tax refund หายไปอีกหกร้อยห้าสิบเหลือ หกพันห้าร้อย บ้าบอครับมาที่นี่ต้องซื้อถูกมากๆแล้วก็จบกันไปกับสถานที่ที่สองที่ผมแนะนำนั่นก็คือ Rinku Premium Outlet นะครับสถานที่สุดท้ายเป็น Outlet น้องใหม่เพิ่งเปิดสดๆซิงๆเมื่อเมษาที่ผ่านมาเองนะครับตอนนี้เป็นคนญี่ปุ่นที่เดินกันเยอะมากที่นี่นะครับกำลังใหม่ฮอตฮิตมากนะครับออกจากตัวเมืองโอซาก้าไปนิดเดียวนะที่จังหวัดคาโดมะนะครับติดกับโอซาก้านิดเดียวเดินทางไม่ไกลนะครับเดินทางสะดวกไปดูนะครับที่นี่เป็น Outlet น้องใหม่ชื่อว่า LaLaport Mitsui Premium Outlet Park นะครับอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆอย่าสับสนกับ Mitsui Outlet Park ตัวก่อนนะอันนั้นปิดตัวไปแล้วอันนี้คือสถานที่ใหม่ที่เปิดตัวเมษาที่ผ่านมานะครับเขาย้ายจาก Mitsui Premium Outlet Park ตรงนั้นมาอยู่ใน LaLaport นี้เรียบร้อยนะแหล่งช้อปปิ้งส่วนลดมากมายของสดของ rare เสื้อผ้าแบรนด์เนมแบรนด์ local มากมายลดกระหน่ำ summer sale นะครับไปเลยนะครับที่นี่นักท่องเที่ยวยังไม่เยอะเป็นคนญี่ปุ่นมาเที่ยวกันนะครับผมชอบมากของสดมากราคาส่วนลดใกล้เคียงกับริงกุพรีเมียมเอาท์เลทนะครับแต่ที่นี่ส่วนลดดีกว่าเล็กน้อยโปรโมชั่นดีกว่าเสื้อผ้ารุ่นใหม่กว่านะครับอยากให้มานะผมมีเวลาอยู่ที่นี่ประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงก่อนไปไปสนามบินเนี่ยโอ้โหเสียตังค์ตรงนี้เยอะกว่าอยู่ริงกุอีกครับทุกคนไปดูนะครับไปดูบรรยากาศกันนะครับสนุกสนานแค่ไหนช้อปปิ้งเมามันอย่างไรไปลุยกันเลยครับกับที่นี่ LaLaport Mitsui Premium Outlet นะครับลุยลุยลุย let's go เลยนั่งรถไฟไกฮันไลน์มานะครับซึ่งสายนี้มันสามารถวิ่งตรงไปยัง เกียวโตได้เลยนะครับแต่เนื่องจากมันมีหลาย Express มากมีทั้ง Sub Express Rapid Express Limited Express ทำให้ผมขึ้นผิดนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ฮิรากาตะ Station นะครับเดี๋ยวเราต้องนั่งรถไฟที่เป็น Sub Express ย้อนไปลงที่คายาชิมะ Sub Express ลงมาลงตรงนี้ก่อนนะเรานั่งสาย local อีกสายหนึ่งเนี่ยเพื่อเข้าไปที่คาโดมะ Station อีกทีนะครับเพื่อที่จะเดินไปที่ลาลาพอร์ตเนี่ยนะครับทุกคนครับเนี่ยเรารอรอบบ่ายสามโมงครึ่งนะเขียนเลยครับว่า Sub Express นะครับเดี๋ยวมันก็จะมีคำว่า local ต่างหากนะ รอรถไฟมานะครับ เราถึงแล้วครับสถานีโคโดบาชินะครับเดี๋ยวเราจะเดินอีกประมาณสักสิบนาทีนะครับก็จะถึงแล้วนะครับตามดูมานะครับวันนี้ผมพาทุกๆคนมาเที่ยว outlet นะครับกับดูบรรยากาศบ้านเมืองคนญี่ปุ่นในที่ไม่ใช่เมืองหลวงนะครับก็จะเป็นบรรยากาศที่น่ารักนะเราถึงแล้วนะครับทุกคน ตึกเหลืองๆข้างหน้านี่นะนี่ LaLaport Mitsui Outlet เพิ่งเปิดใหม่ไม่นานนะครับเปิดไปวันที่สิบเจ็ดเดือนสี่เองนะคนยังเยอะมากๆเลยดูไปครับเราไปชั้นสองเลยครับไป Outlet Park ก่อนเลยนะครับ Mario Bros ทุกคนไปดูของ outlet ดีกว่านะครับแยกย้ายดีกว่า โอเค เดี๋ยวเจอกันมาได้อะไรกันบ้างนะ เราขึ้นมาชั้น สอง ก็เริ่มเลยนะครับ จากแชมเปี้ยนนะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ผ่าน Coach Michael Kors Kate Spade วนไป Under Armour นะครับ Ralph Lauren ด้วยนะครับ Adidas นะครับ แล้วก็ Oakley มี Crocs ด้วยนะนี่ ที่นี่เปิดใหม่นะคนสุดยอดจริงๆ ผมชอบมากๆเลยบรรยากาศดีดีแนะนำเลยนะครับ มาที่ Outlet ที่นี่นะครับ LaLaport Mitsui Outlet นะครับ สุดจัดประหลัดบอกขึ้นมาที่ชั้น สอง เลยนะครับลดกันหน่ำ summer sale อย่างร้านโค้ชนะครับช็อปไปกระจุยกระจายมากนะลด ห้าสิบ on top อีก ยี่สิบห้า tax free อีก สิบเอ็ด โอ้โห ออกมานี่แบบตัวเบาเลยอะได้ไป สองใบแบบเบาๆนะครับ ทุกๆคนครับ ที่นี่ก็จะมีแบบเป็นแบรนด์เสื้อผ้า Michael Kors Kate Spade นะครับ แล้วก็รองเท้า Nike Adidas Under Armour นะครับ มีทุกยี่ห้อนะครับ แล้วก็มีแบรนด์เสื้อผ้าญี่ปุ่นนะครับ ทุกๆคนซ้ายขวาอยู่เต็มเลยนะครับ อันนี้ผมมารีวิวให้เบื้องต้นนะ เวลาแบบเร่งๆนะครับ เดี๋ยวต้องรีบไปสนามบินแล้ว เสื้อแล้วก็เสื้อในเสื้อมาตัวนึงโอ้โหฮิปสเตอร์มากอย่างเท่นะครับ ราคาก็ discount ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับ ซื้อมาเลยครับที่นี่ครับ มาไกลนิดนึงนะ ออกจากเมืองตัวเมืองโอซาก้ามาสักเล็กน้อยนะครับ นั่งรถไฟมาหลงๆหน่อยนะ แต่โหสุดยอดจริง มีร้านค้าโซนอื่นๆที่ไม่ใช่ outlet ด้วยนะครับเพื่อนๆครับ ชั้นหนึ่งก็เป็นร้านอาหารนะครับ ชั้น สาม ก็เป็น food terrace นะครับแหมไป LaLaport ที่ฟุกุโอกะก็ติดใจกันดั้มนะครับ มาที่นี่ก็ติดใจ outlet นะทุกคนครับ เรียบร้อยแล้วครับทุกคนครับกำลังจะไปสนามบินแล้วนะครับ แล้วก็ช็อปมาประมาณนี้เลยได้โค้ชมาเยอะเลยครับ ที่นี่อย่างที่บอกนะครับเพิ่งเปิดใหม่ทำให้มีส่วนลดอะไรมากมายนะครับ แล้วคนญี่ปุ่นก็มาเดินที่นี่กันเยอะมากนะครับ ทุกคนครับถูกคุ้มสุดยอดช็อปสนุกมากครับ bye bye มิตซุย bye bye เราไปแล้ว กลับแล้วนะ และนี่ก็คือแหล่งช้อปปิ้งที่บิวอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ ถ้าไปโอซาก้า สาม จุด Landmark สำหรับแหล่งช้อปปิ้งที่นี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ใจกลางเมืองนั้นก็คือย่าน Shinsaibashi ตัดกับคลองดอนทมบริกุริโกป๊อกกี้นะครับ จุด Landmark สำคัญ จุดที่ สอง ก็คือริงกุพรีเมียมเอาท์เลตเพียงหนึ่งสถานีจากสนามบินคันไซนะครับ จุดที่ สาม ไกลสักเล็กน้อยแต่ของสดของใหม่เพิ่งเปิดนะครับ อยากแนะนำ LaLaport Premium Mitsui Outlet นะครับทั้ง สาม ที่แนะนำเลยนะครับ ขาช็อปไปจุใจไปใช้จ่ายกันให้เต็มเหนียวนะครับ มีของเยอะของดีของ rare จัดไปนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิป Bill Together ในวันนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง Bill Together ด้วยนะครับ และในสถานที่ต่อๆไปบิวจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนนั้น ติดตามกันให้ได้นะครับ กับ Bill Together ไปด้วยกันไปกับบิววันนี้ขอบคุณนะครับ
อย่างไรก็ขอกำลังใจกับเพื่อนๆด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ring my bell กริ๊ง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 นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่มาจากช่อง Bill Together จะทำให้ดีที่สุดนะครับเพื่อนๆ แล้วเจอกันในคลิปถัดๆไป ขอบคุณครับ